กูเอาจนได้ไอเสียจะโทรหาไอเสียให้ม้าซื้อให้เหรอ
คนไม่รู้เลย
สาธุ
สาธุ อธิษฐานกันแล้วเองเลย นั่น
ให้ดูจับก็ได้
นั
ไปแล้วตัวหนึ่งให้หน่อย
่น ปิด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 
ไม่ซื้อก็ต้องบอก
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากรถคว่ำ ก็วันนี้เป็นวันหวยออก เราจะไปทำบุญกัน นี่ เอานกเต่าไปปล่อย ห้าตัว
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
เรียบร้อย นี่ ห้าตัวและเดี๋ยวก็ไปซื้อนกกับปลาดุกแล้วก็ตะภาพน้ำไม่รู้ความเชื่อคนอื่นแต่นี่คือความเชื่อของบ้านเราดวงไม่ดีก็ปล่อยเต่าปล่อยปลาทุกงาน นี่นะครับเป็นเดือนแห่งความสวยของยกทีม ชีวิต มันไม่ได้ง่าย ตอนนี้กำลังมาซื้อนกอยู่รอเขาแพ็คให้ อะไรอยากเข้ากล้องของมึง
โอ้ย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  เออเล่นนกก่อน เอ้ยน้องอยู่นิ่ง
ลูก ลูกฟิตมีเลียส
ๆคนหลุดลูก
ตัวละแปดสิบบาท
โอ้ยน้องอยู่นิ่งๆลูก ใช่เดี๋ยวเราจะไปรับเฮียนะ
เพราะเฮียดวงหนักกว่าพวกเรา ตอนนี้อยู่ที่ประมงกำลังมาซื้อปลา เอาไปปล่อย ได้ปลาได้นกได้เต่ามาครบแล้วก็เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่วัดแต่ว่าไปรับเฮียแทนก่อนคนที่ดวงไม่ดีที่สุดในหมู่แล้วเราแล้ว ดูความรู้สึกหน่อยค่ะ
ทำบุญแล้วมาทำบุญแล้ว ถ้าว่าต่อวันนี้โทษเบอร์ก็เดี๋ยวขอใส่รถแม่กันเลย
ฟังไว้นะนาว
เอาขอลูกขอ
จริงเหรอแล้วกูซื้อไอ้นู่นเลย Fortuner ตัวใหม่อ่ะ
เออเอา
คลิปนี้จะเป็นหลักฐานนะทุกคน
ได้ได้ต้องต้องรางวัลที่หนึ่งนะแต่ว่า ไอ้เหี้ยถ้าถูกกูซื้อยี่สิบบาทถ้าถูกยี่สิบบาทไม่พอ
ตรงอ่ะ
โอเค
เล่นกันเร็วอ่ะ
ต้องซื้อเบอร์ก่อน
ถั่วถั่วเจ้ามือ เอา
ก็คือซื้อเลขรถแล้วก็
ฮัลโหลพี่แป้งซื้อเบอร์หน่อย
ซื้อกลับมาได้หมดเลย
หนังสือทำแม่ลงไอทีอะ
ครับอาญาต
ไปแล้วไอ้แป้ง ใกล้ๆมาแค่หน่อยดิอยากเจออ่ะ อ่าจะได้หน่อยได้ไหมอ่ะ
พลาดแล้ว
ฟอร์จูเนอร์ได้แล้วนะ
ซื้อซื้อไม่ได้ใช่ไหม
หมดแล้ว หมดแล้วฟอร์จูเนอร์กู
ซื้อซื้อไม่ได้เลยใช่ไหม
อ่ะสัมภาษณ์ความรู้สึกอ่ะ
ต้องโทร กูต้องซื้อกูเอาจนได้ไอเสียจะโทรหาเสียให้ม้าซื้อให้เหรอ กูเอาจนได้กูเอาจนได้เลย
แล้วมึงเบอร์จะออกแล้ว
กูต้องเอาจนได้
ถ้าม้าซื้อได้ฝากหนึ่งหนึ่งสี่ด้วย รถไอ้นาวมันเล็ก
มึงซื้อเบอร์ให้กูหน่อย เออซื้อเบอร์ให้กูหน่อย ซื้อเบอร์ให้กูหน่อยถ้าซื้อได้เลยฝากด้วย
โดไอ้เหี้ยเปิดให้กูหน่อยดิกูจ่ายตังค์นี่
ก็คือเบอร์ปิดเลยอะ
ปากกามาเร็วพร้อมพร้อมยังพร้อมยัง
เก้าสี่สี่สิบคูณสี่สิบ แล้วก็หนึ่งแปดยี่สิบคูณยี่สิบ แล้วก็เลขเลขอะไรนะหนึ่งหนึ่งสี่ยี่สิบคูณยี่สิบ เลข เออแล้วก็
เออโอเคโอเคแป๊บเดียว
ก็คือคุยเรื่องหวยตั้งแต่ปากทางวัดจนตอนนี้ก็ถึงวัดแล้ว
กูบอกแล้วกูเอาจนได้ไง
ไม่อยากได้ขนาดนั้นเลย
เอาจนได้แล้วอ่ะ
แต่แต่แต่อาจจะถูกก็ได้นะเพราะว่ารอบนี้
อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ
การได้ทำบุญแต่ตอนนี้ต้องถูกเบอร์แล้วแหละมาทำ
เลขเบอร์อะไรนะ
สอง
ขนาดเนี้ย
ว่ากูจะชวนมึงไปปล่อยปลาที่วัดหัวไอ้นาคาวานี่
เกือบซื้อเกือบซื้อมือไม่ทันนะคะเมื่อกี้
เยอะๆโอเคโอเคไม่เป็นไร
ป้อมจนได้อ่ะ
ได้ไหมตกลง
ได้ค่ะซื้อเพื่อนนะคะมึงเปิดให้กูด้วย
บอกแล้วเหี้ยกูจะได้ก็ต้องได้อ่ะ
เอ็นดูจัง
เป็นคนเอาแต่ใจนะคะจะได้ก็ต้องได้ค่ะ
ใครว่าเอเดเคดู
ไม่จังว่าเนี่ยคือต้องไอ้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับไอ้ห้วยอ่ะ
โดโดยกดิ
ไม่มันมาเข้ากล้องสภาพมันด้วยนั้นเปิดอยู่ คนไม่ดูเลย
อ่ะ
อุ้ย
น้องปลามาจากไหนไปเช็คมา
น้องเป้า
ซื้อมา
พี่เขาตัวใหญ่นะเพราะว่าพี่กำกำกำหมา
เออใช้ตัวตัวแย่เอาไว้พี่แทน
กำหมาเอาเยอะต้องเอาตัวใหญ่
กูแทบจะเป็นตากล้องไอ้แล้วกูไม่ใช่เจ้าของช่องแล้วเนี่ย
มึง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 เดี๋ยวมึงค่อยพลอยกูว่าอะไรกัน
ไม่เป็นไร สาขาพลอย
สากกับพลอยค่ะ นี่นะคะเราก็เรียนไปด้วยนะคะทุกคนค่ะเออ
นี่ เออแล้วกูก็ลาเรียน
ดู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 เสื้อก่อนดูเสื้อก่อนทำบ้าง
ใส่สบงให้ทรงพลังว่าสั้น
ที่น้ำขึ้นสูงมากดีเลยแต่ว่าได้ปล่อยไง หนาวโอเคมาปล่อย นั่งด้วยกันนะนั่งให้พร้อมก่อนเลยดิ
เออนั่นนี่คาถาอยู่ที่กูนี่
นี่แหละเอา เดี๋ยวมึงนำเลยเดี๋ยวกูต้อง
เดี๋ยวเปิดปลาทุ่งก่อน
อ่านไม่ออก
เปิดปลาทุ่งก่อน
เออเราตามมา
ปลาเหมือนหัว
นี่ของของนี่ของพี่แฟร์ไหมครับ
โถเลยเพนนี่มันจะตั้งไว้แบบนี้เฉยๆถึงแกะเอามาเป็นหมุนถุงปลาเขาทุกคน
ปานาติปาตา เอแล้วมันมี
เรามะนาวอยู่ทุกคน
นี่นะเพื่อน
ตัวที่บ้านแบบตัวบ้านเราลงในสักรอยนะไม่ได้เพราะว่าตามอายุ เนี่ยพอค่อยเดินตามอายุมันจะเอาเยอะอายุได้หลายปีไงเออคือนี่น้อยอายุเก้าปีเก้าปีอาจจะรู้ก็ได้
ไม่ปีหน้าเต้ก็น้องชายอยู่เก้าตัวแล้ว
อืม เอาเอาไป
เอา
ปลาทุ่งปลาทุ่ง
ไปด้วย
Surprise, motherfucker.
สาธุ
อธิษฐาน
สาธุ
สาธุ อธิษฐานอะไรอย่างเลย
กูจะทำบาปไหมวะ เดี๋ยวมันก็ไปนะ
อ่า
เรืออยู่ตัวไม่ไปอยู่
เรียบร้อยเคลอะ
ไปกับเพื่อนหนูไปเออ
เดี๋ยวค่อยไปล่างเพื่อที่
แกตอนไหนสวดนั่นไงเดี๋ยวใจตานุ้ย ตอนตอนแกสวดนั่นนั่นสีได้ไปเรียกว่าขี้นั่นนะ มาเลยมา
อืมใครจะคูดเบอร์มั่งอ่ะทูดตายทองก่อน
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วตอนนี้ก็หลายบาทแล้ว
เอา
มึงน้องที่ปัว
มันก็ถืออยู่แบบนั้นเลย นั่น
ให้ดูจับก็ได้ไปแล้วตัวนึงให้หน่อย
ปิดปิดปิด
ก็ต้องปล่อย
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เอา
ไปแล้วตัวนึง
สองห้าสี่หกอายุสิบแปดปี
นี่ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปกูหายเลยปะนะ
เอา มาเร็วนอก
ไอแทนมานก
พี่แทน
ไอโด
พี่โดไอกาแฟจับมะนาว
รอจับเพื่อน
เอา
จับเทนนะ
หนึ่งสอง
ไปแล้ว
โอ้ยมึงก็อย่าไอใจนั่น
มันยังอ่ะ
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ มันกว้าง
ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
มัดยังลูกมัดแล้ว
ขี้แตกด้วยเปล่านะ
เฮ้ยมึงมันมี
มันรบกันเนาะ
มันข้วนกันนะช้างเถอะมันออกไปเลย
ไปดีมาดีนะ
สาธุ
สาธุมัดรบมัดไฟมัดเคราะห์ทุกอย่างมัดไปสาธุ ได้
นี่นะครับปีหน้าเอ่อพวกเด็กๆนี่มันก็ไหวผมแล้วนะครับเพราะว่าผมไปบวช
วิธีทำให้วิธีทำที่ให้เมียไหว้บวช
สบายใจแล้วสบายใจไม่เฮีย
ถ้าทุกถ้าวันตอนถ้าตอนเย็นทุกเบอร์กันนี่สบายใจมาวันนี้อ่ะพาน้องๆไปเล่นเคเลยเนี่ยจริงอะไร
รถไหมกูด้วย
ได้ถ้าถูกรางวัลรู้สึกกูซื้อให้แน่ป้ายแดงเลยอ่ะ ยกหูไปวันนี้เลยรับตังค์เสร็จก็เหลา
อารมณ์เหมือนแบบ
จะซื้อรถเลย
ไม่ใช่คนที่แบบว่าเพิ่งรถคว่ำอะไรเงี้ยอารมณ์ดี
ไม่แล้วเออคือสำหรับคนที่ถามว่าแบบยังมีอารมณ์ถ่ายคลิปอะคือเราติดตลกกันเข้าใจไหมทุกคนเราติดตลกกันเราต้องขายคำคือพยายามทำทำไม่ให้เครียดไง
เท่านั้นเพราะว่ามันมัน
มันเสียไปแล้วเออ
มันคว่ำไปแล้วอะที่ที่เรามาโวยวายร้องไห้
รถซ่อมได้คนซ่อมไม่ได้คนไม่เป็นอะไรก็คือดีอ่ะกูทอดกันนั่น
แบบว่าพี่ปากมากไงแต่บุญมันแค่ไงทำบุญมาเยอะไง
เออเยอะมากมึงอ่ะบุญมึงอ่ะ
เออ
เออเกือบไปแล้ว
เนี่ยรถเนี่ยต้องทำไม่พอน่าจะหมดแล้วอ่ะ
หมดบุญเหลือแต่กรรม
เออ
และนี่คือ
อันนี้อ่ะ
มันก็นั่งเองมึงมาบังกูนี่มึงย่อแบบนี้ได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 ้เดี๋ยวแล้วมันไม่อยู่ตรงกลางเอาขาหน่อยเออพี่พี่ของพี่แหละเอาเอาเอาขาเดียวกันให้หมดเลยหนึ่งทำไมบอกก่อนหนึ่งเดี๋ยวมันไม่อยู่ตรงกลางอ่ะอย่ามาอีกอ่ะอย่ามาอีกอ่ะอย่ามาอีกอ่ะหนึ่งสองสามอ่ากูถ่าย
อ่ากู
ไม่ไม่ใช่เอาไปทำหน้าป๊อก
นี่ทางนี้เอาไปแค่ไว้จังหวะโดด
ไม่น่าจะได้
เออไม่ได้ได้อ่ะ
มันยะเอาจะทำไงเร็วอ่ะ
เจอ
แต่ไม่ดูเป็นธรรมชาติว่ะ
เออ
ดูปลอม
เออ
ไงดี
นะโม
กูอยู่แบบนี้ดีป่ะ
ทะเลว่ะดูทำให้กูหัวล้านนี่
ฮะ
นี่เอาเสื้อครอบหัวแล้วก็โดยเท่ไปอีก
กูอยู่แบบนี้ดีป่ะ
เนี่ยเนี่ยมันธรรมชาติดิ
กาแฟเฮ้ย
ถอดแมสก่อน
ดอก
ถอดแมส
ขอนั่งว่ะ
และนี่ก็คือเบื้องหลังการถ่ายปอกคลิปของเรากับทุกคลิป